ครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนร่วมประกอบวิชาชีพทุกๆท่านเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นในเรื่องของ ตัวชี้วัดระหว่างทางและตัวชี้วัดปลายทาง ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นประเด็นข้อสอบ ประมาณเกือบ 90% แน่นอนนะครับ เนื่องจาก 1 เป็นเรื่องใหม่นะครับ แล้วก็เกี่ยวกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานด้วยนะครับ ซึ่งในคราว วันที่ 23 มิถุนายนนะครับ 2566 ที่ผ่านมาซึ่งไม่นานมานี้เองนะครับ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับ ได้ออกหนังสือเวียนฉบับหนึ่งมานะครับ เรื่องซักซ้อมความเข้าใจเกี่ยวกับตัวชี้วัดระหว่างทาง และตัวชี้วัดปลายทางตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน 2551 นะครับ และแนวทางการวัดและการประเมินผลการเรียนรู้ ตัวชี้วัดระหว่างทาง ตัวชี้วัดปลายทาง และเกณฑ์การตัดสินผลการเรียน นะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าประเด็นข้อสอบสามารถออกได้อย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะนะครับเนื้อเรื่อง ในชื่อเรื่องนะครับที่สพฐ.ได้ เวียนนะครับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาทั้งหมดเลยนะครับ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาตอนนี้มีอยู่กี่เขตครับ แยกเป็นประถม183นะครับมัธยมเท่าไหร่ครับ62รวมกันเป็น245เขตพื้นที่นะครับ อันนี้ก็สามารถเป็นประเด็นข้อสอบได้นะครับฉะนั้นก็ทบทวนกันนะครับ ประถม183มัธยม62นะครับรวม245เขตนะครับปัจจุบันนะครับ ต่อมานะครับ ที่เรากำลังจะดำเนินการนั่นก็คือการแกะนะครับเนื้อหาหรือประเด็นในหนังสือฉบับนี้นะครับเรื่องซักซ้อมความเข้าใจ เกี่ยวกับตัวชี้วัดระหว่างทางและตัวชี้วัดปลายทางเรื่องที่1นะครับที่เขาพูดถึงนั่นก็คือตัวชี้วัดระหว่างทางและตัวชี้วัดปลายทาง สิ่งที่ท่านจะต้องรู้นั่นก็คือระหว่างทางมีกี่ตัวชี้วัด นะครับและระหว่างทางเป็นการวัดผลแบบใด นะครับ ตัวชี้วัดปลายทางที่ท่านต้องรู้นั่นก็คือจำนวนตัวชี้วัดปลายทาง และการวัดผลประเมินผลตัวชี้วัดปลายทางนะครับนี่คือเรื่องที่1นะครับ เรื่องที่2นะครับ การวัดและประเมินผลการเรียนรู้นะครับตัวชี้วัดระหว่างทางและตัวชี้วัดปลายทาง นะครับอันนี้คือเรื่องที่2นั่นก็คือท่านวัด การเรียนรู้ระหว่างทางอย่างไรปลายทางอย่างไร และท่านประเมินผลการเรียนรู้ตัวชี้วัดระหว่างทางอย่างไรและปลายทางอย่างไรนะครับ นี่คือเรื่องที่2ส่วนเรื่องที่3ท่านต้องแยกให้ออกนะครับว่าการวัดก็เป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับประเมินผลก็เป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับประเมินผลจะมาก่อนการวัดผลไม่ได้นะครับ ประเมินผลจะมาหลังการวัดผลเสมอนะครับ 3 เกณฑ์การตัดสินผลการเรียน นะครับ ว่าเด็กจะจบชั้นประถมศึกษานะครับ ต้องจบตัวชี้วัดใดนะครับ นี่คือ 3 เรื่องที่ท่านจะต้องรู้นะครับ พี่น้องเพื่อนครูนะครับ ท่านผอ.รองผอ.จะต้องรู้นะครับ ในเรื่องของหนังสือเวียนฉบับนี้นะครับ เรื่องของตัวชี้วัดระหว่างทางและตัวชี้วัดปลายทางนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสิ่งที่หนังสือฉบับนี้พูดถึงนะครับ ซึ่งทุกตัวอักษรน่าจะเป็นประเด็นข้อสอบได้นะครับคำศัพท์แรกนะครับ ที่ท่านจะต้องรู้นะครับ ที่เกิดขึ้นในหนังสือฉบับนี้นะครับ หลักสูตรนะครับ ข้อสอบอาจจะถามได้ว่าหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานใช้หลักสูตรแนวคิดใด อิงกลุ่ม อิงเกณฑ์ อิงมาตรฐาน อิงสมรรถนะ ข้อสอบก็สามารถออกได้แบบนี้นะครับ หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับ ใช้หลักสูตรอิงมาตรฐาน อีกครั้งนะครับ หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานใช้หลักสูตรอิงมาตรฐาน หรือเราเรียกว่า Standard Based Curriculum Standard Based Curriculum นะครับ หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานเป็นหลักสูตรที่มีมาตรฐานและตัวชี้วัดนะครับ เป็นหลักสูตรอิงมาตรฐานนั่นเองนะครับ อันนี้คือน่าเป็นเรื่องเก่าแล้วนะครับ ตั้งแต่ 2551 แล้วนะครับ แต่ว่าก็หยิบยกมาพูดถึงนะครับ ทีนี้ที่ท่านต้องรู้นะครับ ที่ท่านต้องรู้ จะอยู่ตรงนี้นะครับ พร้อมแล้วนะครับ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 เริ่มต้นป.1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 รวม 12 ปีนะครับ มีตัวชี้วัดทั้งสิ้น 2,056 ตัวชี้วัดจำไว้ให้ได้นะครับ ตัวเลขที่ท่านต้องจำคือตัวชี้วัดทั้งหมดนะครับ นั่นก็คือ 2,056 ตัวชี้วัด ซึ่งจำแนกออกเป็นตัวชี้วัดระหว่างทาง 1,285 ตัวชี้วัด เป็นตัวชี้วัดปลายทาง 771 ตัวชี้วัด ถ้าท่านนอนจินตนาการท่านมองไม่เห็นภาพแน่นอนนะครับ เพราะมันเป็นตัวเลข สิ่งที่ท่านต้องจำนั่นก็คือท่านฝึกเขียนบ่อยๆ ผมว่าฝึกเขียนแค่ 3-5 รอบนะครับ ท่านจำได้แน่นอน ตัวชี้วัดรวม 2056 ท่านจำอะไรไม่ได้จำ 20 กับ 56 นะครับ แยกย่อยให้ได้ มันจะจำง่ายนะครับจำ 20 กับ 56 รวมกันนั่นก็คือ 2,056 ถ้าไปจำว่า 2,000 มันดูเหมือนเยอะนะครับ แต่จำ 20 กับ 56 นี้นะครับ ไปเจอในห้องสอบ อย่างน้อยท่านก็จำ 20 ได้นะครับ เขาคงไม่ทำช้อยออกมาแล้วมันยากขนาดนั้นนะครับ 2,056 ตัวชี้วัดนี่คือตัวชี้วัดนะครับ แยกเป็นระหว่างทาง นั่นก็คือ 1,000 200 เลข1นะครับ 285 จำเหล้ากลมนี้ให้ได้นะครับจำเหล้ากลมที่มีชื่อว่า285ให้ได้นะครับ นึกถึงเหล้าเข้าไว้นะครับ <laughs> ตัวชี้วัดระหว่างทางนั่นก็คือ 1,285 นะครับ ตัวชี้วัดปลายทางนี้จำง่าย 771 นะครับ 771 แต่ถ้าท่านไป 1,280 โอ้มันดูยากนะครับ 771 อันถ้า 771 มันเวลาเราพูดแล้วมันดูแบบง่าย มันดูแบบ สร้างอัลกอริทึมในสมองแบบจดจำแล้วออกมามันสามารถที่จะจำเข้าไปในห้องสอบได้นะครับ นี่คือตัวชี้วัดทั้งหมดนะครับ เราลองมาบวกกันดูซิว่าเป็นความจริงไหมที่เขาเขียนออกมาเนี่ย1285บวก771เท่ากับ6เท่ากับ5ทด1ใช่ไหมครับ เป็นเท่าไหร่ครับ9เป็น0นะครับเป็น2 2056ตัวชี้วัดถูกต้องนะครับนี่คือตัวชี้วัดที่ท่านจะต้องรู้นะครับข้อสอบอาจจะถามได้ว่าความรู้ความจำล้วนๆเลยนะครับ อาจจะถามท่านว่าตัวชี้วัด ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน 2551 มีทั้งหมดกี่ตัวชี้วัด เนี่ย ข้อสอบสามารถออกได้แบบนี้เลยนะครับ หรืออาจจะออก ลึกลงไปอีกนิดนึงนะครับแยกออกไปเป็นตัวชี้วัดระหว่างทางเท่าไหร่ ตัวชี้วัดปลายทางเท่าไหร่ อันนี้คือตัวอย่างการออกข้อสอบนะครับแต่ถ้าออกยากขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับอาจจะออกได้ว่า ข้อใดถูกต้อง อันเนี้ย ท่านต้องรู้ทั้งหมดหรือข้อใดไม่ถูกต้อง อาจจะเอาตัวชี้วัดทั้งหมด นะครับมานะครับแล้วก็พูดถึงตัวชี้วัดระหว่างทางพูดถึงตัวชี้วัดปลายทางแล้วก็มีตัวที่ไม่ถูกต้อง อย่างนี้นะครับ ซึ่งสามารถออกได้สิ่งที่ท่านต้องทำนั่นก็คือฝึกเขียนบ่อยๆนะครับ2056เท่าไหร่ครับ1285เท่าไหร่ครับปลายทาง771เนี่ยที่ท่านต้องฝึกนะครับ ฝึกได้ มีคะแนนผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะครับ ต่อมานะครับทีนี้เมื่อรู้ตัวชี้วัด ระหว่างทางกับตัวชี้วัดปลายทางท่านจำไว้เลยนะครับไม่มีตัวชี้วัดต้นทางนะครับ เขาไม่ได้พูดถึงนะครับในหนังสือฉบับนี้ไม่มีคำว่าตัวชี้วัดต้นทางนะครับระวังข้อสอบไว้ให้ดีนะครับมีแต่ตัวชี้วัดระหว่างทางกับตัวชี้วัดปลายทางนะครับ ก็บ่ฮู้แล้วว่ามันสิออกจั่งใดเนาะ <laughs> หน้าที่เราคือเก็งนะครับ ทีนี้เมื่อรู้ชื่อตัวชี้วัดแล้วนะครับ เรามาดูการวัดและประเมินผลการเรียนรู้นะครับ ตัวชี้วัดทั้งระหว่างทางและก็ปลายทางนะครับ ครับ ทีนี้เรามาดูการวัดผลประเมินผลตัวชี้วัดระหว่างทางนะครับ ซึ่งมีข้อความที่ท่านจะต้องจดจำนะครับ นั่นก็คือการประเมินผลระหว่างการจัดกิจกรรมการเรียนรู้นะครับ อันนี้ท่านเข้าใจอยู่แล้วนะครับ ระหว่างจัดกิจกรรมการเรียนรู้นั่นก็คือระหว่างที่ท่านสอนนั่นแหละนะครับ สองนะครับ ที่ท่านจะต้องจำนะครับ นั่นก็คือ เป็นการวัดโดยเน้นการวัดและการประเมินผลแบบไม่เป็นทางการนะครับ นี่ที่ท่านจะต้องทราบนะครับ เช่น สังเกตพฤติกรรม การสอบปากเปล่า การพูดคุย การใช้คำถาม การเขียนสะท้อนการเรียนรู้นะครับ การประเมินตนเอง เพื่อนประเมินเพื่อน เป็นต้นนะครับ ข้อสอบอาจจะถามนะครับ ในเรื่องของการวัดและประเมินผลตัวชี้วัดระหว่างทางนะครับ ซึ่งไปเอาของตัวชี้วัดปลายทางมาปนกับตัวชี้วัดระหว่างทาง อาจจะถามได้ว่าข้อใดไม่ใช่การวัดระหว่างทางนะครับ การวัดระหว่างทางเนี่ย เพื่อนพี่น้องครับ เป็นการวัดระหว่างจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ท่านกำลังสอนอยู่นะครับ โดยการสังเกตพฤติกรรม การสอบปากเปล่า การพูดคุยนะครับ อย่างเช่น ถ้าท่านสอนเรื่องหัวใจนะครับ หัวใจมีบนมีล่างนะครับ ถามนักเรียนว่าหัวใจมีห้องกลางไหมนะครับ นักเรียนก็จะตอบคำถามท่าน นั่นก็คือการวัดและประเมินผลในระหว่างการจัดกิจกรรมการเรียนรู้นั่นเองนะครับ ซึ่งการวัดและการประเมินผลแบบนี้เราเรียกว่าเป็นแบบประเมินผลแบบไม่เป็นทางการนะครับ ไม่เป็นทางการ หนังสือฉบับนี้มีคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่น่าจดจำและน่าเป็นข้อสอบอย่างยิ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูตัวคำศัพท์กันนะครับ ให้ดูคีย์เวิร์ดในตัวนี้ให้เสร็จก่อนนะครับ ตรงไหนที่น่าจะเป็นประเด็นข้อสอบนะครับ ที่น่าเป็นประเด็นข้อสอบในการวัดผลประเมินผลตัวชี้วัดระหว่างทางหนึ่ง นั่นก็คือเป็นการประเมินผลนะครับ หรือการวัดผลในระหว่างการจัดกิจกรรมการเรียนรู้นะครับ ตรงนี้นะครับ ให้ท่านไปปริ้นฉบับจริงแล้วก็มาขีดไว้นะครับ สองนะครับ เป็นการวัดและประเมินผลแบบไม่เป็นทางการนะครับ ท่านคงมองเห็นภาพแล้วนะครับ สรุปคือตัวชี้วัดระหว่างทางเป็นการ เป็นการวัดในลักษณะของพัฒนาผู้เรียนมากกว่าการตัดสินผลการเรียนนั่นเองนะครับ ก็คือเป็นการวัดในระหว่างการจัดกิจกรรมการเรียนรู้นะครับ ซึ่งเป็นแบบไม่เป็นทางการนะครับ เช่นการสังเกตพฤติกรรมการสอบปากเปล่าการพูดคุยการใช้คำถามนะครับ เท่านั้นเองนะครับ ส่วนคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่น่าออกเป็นข้อสอบนั่นก็คือ 1 formative assessment นะครับ formative assessment formative assessment นะครับ เป็นการประเมินผลเพื่อพัฒนาผู้เรียนเป็นหลัก ข้อสอบอาจจะถามได้ว่า ข้อใดต่อไปนี้เป็นการประเมินผลเพื่อพัฒนาผู้เรียนเป็นหลัก หรือนะครับ เอาคำศัพท์ภาษาอังกฤษในคำอื่นมาปน อย่างเช่น assessment for learning นะครับ มาเป็น choice นั่นเองนะครับ หรือเอา formative assessment ขึ้นนะครับ แล้วถามว่าเป็นการประเมินแบบใด หรืออาจจะถามได้ว่าตรงกับข้อใด อย่างนี้นะครับ อันนี้คือสิ่งที่น่าจะเป็นประเด็นข้อสอบได้นะครับ เรามาดูนะครับ ประเมินเพื่อพัฒนาผู้เรียนเป็นหลักนั่นก็คือ formative assessment นะครับคำแรก ประเมินเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ assessment for learning for กับเพื่อมาด้วยกันนะครับ for กับเพื่อมาด้วยกัน มันก็มี for ทั้งสองคำเนาะ แต่ for ตัวนี้จะอยู่กลางนะครับ assessment as learning ก็คือเป็นการประเมินขณะเรียนรู้ นี่คือ 3 คำแล้วนะครับ อีกหนึ่งคำนั่นก็คือ informal assessment ก็คือการวัดและประเมินผลแบบไม่เป็นทางการ อันนี้ formal informal เพื่อนๆอาจจะจำได้ในรูปแบบของการจัดการศึกษานะครับ อันนี้คือตัวชี้วัดระหว่างทางนะครับ ตัวชี้วัดระหว่างทางมีกี่ตัวชี้วัดครับเพื่อนๆ ตอบ ตอบไหมผู้อยู่ทางข้างนี่
ลืมละ
ฮะ ตายแล้วข่อยให้จำหยัง285
2085นะบ่285
285แล้วก็เขียนเลข1ใส่ทางหน้าแหม เขียนหลักมันใส่เป็น1285 นี่คือตัวชี้วัดระหว่างทางจะเยอะกว่าตัวชี้วัดปลายทางนะครับ
12
ตายแล้วกรณีพิเศษสอบมื้อใดก็18 19ไอ้สิงหานี่บ่
19 20
19 20สิงหาก็ช่างมันดอก ปีหน้าก็สอบใหม่มันมีให้สอบคุปีบ่แหม ต่อมาตัวชี้วัดปลายทางนะครับ เป็นตัวชี้วัดลักษณะใดเรามาดูนะครับ เป็นตัวชี้วัดที่ใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยเน้นที่การประเมินผลลัพธ์สุดท้าย มีคำศัพท์ คำว่าผลลัพธ์สุดท้ายเข้ามานะครับ ที่ต้องการให้เกิดกับผู้เรียนนะครับ summative assessment นี่มาแล้วนะครับ ด้วยวิธีการที่หลากหลายเน้นการวัดและการประเมินผลแบบเป็นทางการ formal มาแล้วนะครับ จะตรงข้ามกับ informal นะครับ formal คือเป็นทางการนะครับ เช่น การประเมินผลการปฏิบัติ ถ้านักเรียนเรียนเรื่องของการตีปิงปอง นักเรียนตีปิงปองเป็นไหมนะครับ ถ้าเรียนในเรื่องของการวิ่งนะครับ นักเรียนวิ่งได้กี่นาทีนะครับ ในระยะเวลาที่กำหนดนะครับ วิ่งได้ระยะทางเท่าไหร่ นี่คือการประเมินโดยการปฏิบัตินะครับ อย่างเช่นถ้าเป็นคอมพิวเตอร์นะครับ นักเรียนสามารถเขียนโปรแกรมคำสั่งตามที่กำหนดได้ไหมนะครับ 1 เป็นการประเมินการปฏิบัติ เป็นการประเมินแฟ้มสะสมงาน เป็นการประเมินด้วยแบบทดสอบ เป็นการประเมินชิ้นงานภาระงานเป็นต้น จะเห็นได้ว่าตัวชี้วัดปลายทางเนี่ยนะครับ จะเป็นการวัดนะครับ ปลายภาคนั่นเองนะครับ ถ้าเราดูในบริบทของโรงเรียนนะครับ นั่นก็คือปลายภาคเรียนนะครับ ท่านก็จะทำไมครับ ออกข้อสอบมาวัดนะครับ เนี่ยมาวัดเด็กด้วยการประเมินแบบทดสอบนะครับ สอบปฏิบัติ ถ้าเป็นวิชานาฏศิลป์ก็ฟ้อนรำแล้วนะครับ เต้นบาสโลปได้ไหมนะครับ อย่างนี้นะครับ ก็คือประเมินผลแล้วนะครับ ในห้วงสุดท้ายแล้วนะครับ ประเมินผลชิ้นงานภาระงานนะครับ ถ้าเป็น IS ก็ส่งรูปเล่ม 5 บทนะครับ การเก็บข้อมูลดังกล่าวใช้ในการวัดและประเมินที่ได้ผลคะแนน และนำไปใช้เปรียบเทียบ เช่น เปรียบเทียบระหว่างก่อนเรียนและหลังเรียนนะครับ เพื่อดูพัฒนาการและเพื่อประเมินผลสัมฤทธิ์นะครับ เห็นไหมครับ มันมีคำว่าประเมินผลสัมฤทธิ์มาแล้วนะครับ สิออกเกรดเลยได้นี่นะครับ เมื่อสิ้นสุดการสอนในแต่ละหน่วยการเรียนรู้หรือรายวิชา วิธีการและเครื่องมือที่ใช้เก็บรวบรวมนะครับ เป็นแบบทางการ ทางการหมายความว่าเวลาท่านไปเสนอข้อสอบใช่ไหมครับ ท่านก็จะมีบันทึกฉบับหนึ่งนะครับ ว่าข้าพเจ้านายนี้นะครับ สอนรหัสวิชานี้ม.1 นะครับจำนวนกี่ห้องนะครับ ได้ออกข้อสอบเรียบร้อยตรงนี้ก็จะเป็นเสนอต่อผู้อำนวยการนะครับ ตามลำดับชั้นนะครับ ก็จะผ่านไปตั้งแต่วิชาผ่านไปตั้งแต่หัวหน้ากลุ่มสาระนะครับ ใครอีก หัวหน้ากลุ่มสาระเสร็จก็จะไปหัวหน้างานวิชาการนะครับ อย่างนี้นะครับ เขาเรียกว่าเป็นแบบทางการนะครับ เครื่องมือวัด และประเมินผลมีความเที่ยงตรงนะครับ ค่าความเที่ยงมาแล้วนะครับ ค่าความเชื่อมั่นมาแล้วนะครับ สามารถตรวจสอบและเชื่อถือได้นะครับ ซึ่งตรงนี้มีอยู่ในงานในเรื่องของวิจัยนะครับ วิจัย ครับไหนๆก็ได้เข้ามาเกี่ยวเนื่องกับ ในเรื่องของเครื่องมือเกี่ยวกับการตรวจสอบคุณภาพของเครื่องมือแล้วนะครับ มาทบทวนค่าความเที่ยงตรงนะครับ หรือค่าความตรงกันสักเล็กน้อยนะครับ ค่าความตรงนี่ก็คือเป็นค่าที่ เอาไว้ตรวจสอบคุณภาพของเครื่องมือเราเรียกว่าค่า IOC นะครับ ต้องมีมากกว่าหรือเท่ากับ 0.5 ขึ้นไปนะครับ ค่าความเที่ยงตรงนั่นก็คืออย่างเช่น ถ้านี่คือแตงโมนะครับ1กิโล 1กิโล kg เนาะ เอาใหม่นะครับ ถ้านี่คือแตงโม ท่านบอกว่าน้ำหนัก1กิโล เวลาเอาไปลงตาชั่งนะครับ ก็ต้องชั่งได้เท่าไหร่ครับ1กิโลนะครับ นี่คือค่าความตรงนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับข้อสอบ นะครับ ถ้าท่านบอกว่าท่านสอนเรื่องการทำงานของหัวใจ การทำงานของหัวใจนะครับ ข้อสอบที่ท่านออกนะครับ ต้องเป็นเรื่องของการทำงานของระบบ หัวใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการสูบฉีดเลือดนะครับ การทำงานของ ปอดที่เชื่อมโยงกับหัวใจนะครับ ออกซิเจนเข้าทางไหนเลือดดำเข้าทางไหนออกทางใดนะครับ เลือดแดงเข้าทางไหนออกทางใด อันนี้ก็คือค่าความตรงหรือค่าความเที่ยงตรงนั่นเองนะครับ แต่ถ้าท่านสอนในเรื่องหัวใจแต่ไปออกข้อสอบเกี่ยวกับระบบการทำงานของระบบย่อยอาหาร อย่างนี้นะครับ ค่าความเที่ยงตรงท่านน้อยแล้วนะครับ ในลักษณะของค่าความเที่ยงตรงก็จะมีคณะกรรมการอย่างน้อยนะครับ เป็นผู้เชี่ยวชาญตรวจ 3-5 ท่านนะครับ 3-5 ท่านก็จะให้คะแนนนะครับ แล้วก็มีการประมวลผลออกมานะครับ ก็จะได้คะแนน ท่านจะต้องได้ มากกว่าหรือเท่ากับ 0.5 นะครับ นี่คือค่าความเที่ยงตรงนะครับ ครับ แล้วก็จะมีในเรื่องของค่าความเชื่อมั่นนะครับ ผมคงขออธิบายในเรื่องของงานวิจัยไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็อันนี้ก็คือ ตัวชี้วัด ระหว่างทางและตัวชี้วัดปลายทางนะครับ นั่นก็คือสรุปภาพรวมตัวชี้วัดระหว่างทางก็คือเป็นการวัด และประเมินผลในระหว่างการจัดการเรียนรู้นั่นเองนะครับ เป็นการประเมินผลแบบเป็นการวัดผลแบบไม่เป็นทางการนะครับ เราเรียกว่า informal นะครับ แต่ตัวชี้วัดปลายทางเป็นการวัดประเมินผลแบบเป็นทางการนะครับ เป็น formal นะครับ ทีนี้นะครับเรามาดูเกณฑ์การตัดสินผลการเรียนนะครับ ซึ่งในระดับประถมศึกษาเนี่ยนะครับ ผู้เรียนนะครับเขาใช้คำว่าผู้เรียนต้องมีเวลาเรียนไม่น้อยกว่า80%ของเวลาเรียนนะครับ นั่นก็คือประถมเนี่ยเขาตัดสินผลการเรียนเป็นรายปีนะครับ ทุกวิชานะครับต้องรวมกันแล้วต้องมีเวลาเรียนไม่น้อยกว่า80%ของเวลาเรียนนะครับ ผู้เรียนต้องได้รับการตัดสินตัวชี้วัดปลายทาง ผ่านตามเกณฑ์ที่สถานศึกษากำหนด ผู้เรียนต้องได้รับการตัดสินผลการเรียนทุกรายวิชา อันนี้เพื่อนๆรู้อยู่แล้วนะครับ ซึ่งตามหลักสูตรแกนกลาง 2551 ก็ระบุไว้อยู่แล้วนะครับ ในเรื่องของการอ่านคิดวิเคราะห์และเขียนนะครับ รวมถึงคุณลักษณะอันพึงประสงค์นะครับ กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ทบทวนก่อนนะครับ คุณลักษณะอันพึงประสงค์มีกี่ข้อครับ 8 ข้อนะครับ รักชาติศาสตร์กษัตริย์ซื่อสัตย์สุจริตมีวินัยใฝ่เรียนรู้ อยู่อย่างพอเพียงมุ่งมั่นการทำงาน และก็รักความเป็นไทยท่านต้องท่องนะครับ ข้อสอบอาจจะออกได้ว่าข้อใดไม่ใช่คุณลักษณะอันพึงประสงค์นะครับ ซึ่งมีการวัดประเมินผลอยู่ 4 ระดับนะครับ มีผ่านกับไม่ผ่านนะครับ แล้วก็ดีมาก ดีเยี่ยม โอเคนะครับ ส่วนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนนะครับ มีอยู่ 3 น นแรกก็คือ
ออก
แนะแนวนะครับ กิจกรรมอะไรบ้างที่ 2 แนะแนวเสร็จนที่ 2 ก็คือ นักเรียนนที่ 3 คือ สาธารณประโยชน์ เอ้า แล้วคุณครู ลูกเสือเนตรนารีรอดออยู่กิจกรรมอะไรอ่ะ เป็นกิจกรรมย่อยของกิจกรรมนักเรียนนั่นเองนะครับ อันนี้พี่น้องเพื่อนครูรู้เป็นเบื้องต้นอยู่แล้วนะครับ ผมคงไม่เจาะประเด็นลงลึกนะครับ เพราะมันเป็นเรื่องของหลักสูตรเน้นๆเลยนะครับ แต่ตอนนี้เรามาอยู่ในตัวชี้วัดอยู่นะครับ ในระดับชั้นมัธยมศึกษานะครับ อันนี้คือเกณฑ์การจบนะครับ ผู้เรียนต้องมีเวลาเรียนตลอดภาคเรียนไม่น้อยกว่า80%ของเวลาเรียนนะครับ ในรายวิชานั้นๆ ไม่ได้รวมเหมือนประถมแล้วนะครับ อันนี้ตัดสินเป็นรายวิชาแล้วนะครับ 2 ผู้เรียนต้องได้รับการตัดสินตัวชี้วัดปลายทาง และผ่านตามเกณฑ์ที่สถานศึกษากำหนดนะครับ 3 ผู้เรียนต้องได้รับการตัดสินผลการเรียนทุกรายวิชา 4 ผู้เรียนต้องรับการประเมินและมีผลการประเมิน ผ่านตามเกณฑ์ที่สถานศึกษากำหนดในการอ่านคิดวิเคราะห์และเขียนเหมือนกันนะครับกับ ประถมนะครับ นี่คือ นะครับ ตัวชี้วัดระหว่างทางและตัวชี้วัดปลายทางซึ่งมี สิ่งที่ท่านต้องจดจำหนึ่ง ประเภทของตัวชี้วัด มี2ประเภทระหว่างทางและปลายทาง จำนวนของตัวชี้วัด มีจำนวนรวม มีจำนวนตัวชี้วัดระหว่างทางมีจำนวนตัวชี้วัดปลายทาง 3 คำศัพท์ที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็น assessment for learning formative assessment informal assessment formal assessment ที่ท่านต้องจำนะครับ 3 นะครับ การ วัดผลระหว่างจัดกิจกรรมนะครับ ก็เป็นของระหว่างทางนะครับ เป็นรูปแบบไม่เป็นทางการเป็นของระหว่างทางนะครับ ส่วนตรงข้ามกับระหว่างทางนั่นก็คือ แบบเป็นทางการก็คือตัวชี้วัดปลายทางนั่นเองนะครับ สุดท้ายนะครับเกณฑ์การจบในระดับชั้นประถมและมัธยม เท่านั้นเองนะครับนี่คือการแกะข้อสอบหลักสูตรนะครับในเรื่องของตัวชี้วัดทั้ง2ประเภทนะครับ ระหว่างทางและปลายทางนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะลองนั่งทำข้อสอบแล้วก็วิเคราะห์ดูนะครับ เพื่อไม่ให้คลิปยาวจนเกินไปเดี๋ยวเพื่อนๆ ผมเชื่อว่าดูไม่จบหรอกนะครับใครมาดูถึงจบตอนนี้ผมเชื่อว่า มันต้องมีในข้อสอบที่ท่านกำลังจะสอบแน่นอนนะครับ1เป็นเรื่องใหม่อย่างที่ผมได้นำเรียน2เป็นในเรื่องของหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานซึ่ง มีแนวโน้มมากที่จะออกข้อสอบนะครับ โดยเฉพาะ ลักษณะของตัวชี้วัด ที่ท่าน จำลองตัวเองเข้าไปเป็นครูนะครับตัวชี้วัดระหว่างทางเนี่ยท่านจะวัดผลประเมินผลเด็กในลักษณะใด นะครับอย่างเช่นการตอบคำถามการสังเกตพฤติกรรมนะครับการพูดจาการพูดคุยพวกนี้ลักษณะท่าทางเหล่านี้ได้หมดเลยนะครับเกี่ยวกับระหว่างทางส่วนปลายทาง ท่านจะทำยังไงนะครับ เพื่อที่จะเอาการวัดผลตัวเนี้ยนะครับ ปลายทางเนี่ยไปตัดสินเปรียบเทียบผลการเรียนนั่นเองนะครับ นี่คือท่านต้องจำลองตัวเองเข้าไปว่าท่านสอบบรรจุได้แล้ว หรือตอนนี้เป็นครูอัตราจ้างนะครับ จะใช้ตัวชี้วัดระหว่างทางกับปลายทางอย่างไร ส่วนในมุมมองท่านที่เป็นผู้บริหารนะครับ ท่านต้องเข้าใจนะครับว่าตัวชี้วัดระหว่างทางเวลาท่านเข้าไปนิเทศนะครับ ท่านอาจจะไปถามว่าตัวชี้วัดระหว่างทางเนี่ยมีการวัดผลประเมินผลในลักษณะแบบใดวัดเด็กยังไงนะครับ ท่านผู้บริหารก็ต้องทราบสักเล็กน้อยนะครับ รวมถึงตัวคุณครูด้วยนะครับ ครับนี่คือทั้งหมดทั้งมวลของหนังสือฉบับนี้นะครับ ของคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับ ซึ่งเราได้แกะข้อความทั้งหมดนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าเป็นประโยชน์ก็กดไลค์ให้ผมหน่อยนะครับ แต่ถ้าเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆท่านอื่นนะครับ เพื่อเป็นวิทยาทานท่านก็แชร์ให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบพระคุณครับ